สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดหมี่สไตล์ Yai L เด้อค่ะเด้อ จะว่าผัดหมี่แบบจีนก็ใช่นะคะ เพราะว่าเพื่อนสอนมาค่ะ เพื่อนคนจีนนี่แหละค่ะ มันอร่อยดีนะคะ ใส่น้ำมันงาด้วยนะ สูตรนี้ เส้นก็ลวกเหนียวเหนียวนุ่มๆเสร็จแล้วนะคะ เอาเส้นไปต้ม แล้วก็ไปน็อกน้ำเย็นนะคะ เส้นจะได้เหนียวเหนียวนุ่มๆ แล้วก็มาสะเด็ดน้ำ เอาต้นหอมส่วนที่เป็นต้นขาวๆนะคะ หั่นไว้เรียบร้อย แล้วก็ Yai L สิใส่เห็ดนำ เห็ดนั่นละ แชมปิญองนี่ล่ะค่ะ หั่นเป็นแว่นๆแล้วนะคะ ผักก็เตรียมไว้แล้วนะเนี่ย ก็สิมีแครอท มีถั่วงอก มีผักอิหยัง ผักชอยบ่นะคะ เตรียมไว้เรียบร้อย ค่ะ ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการผัดกันเลยนะคะ ค่ะ Yai L ใช้น้ำมันพืชในการผัดนะคะวันนี้ ก็จะรอให้กระทะร้อนนิดนึง ให้มันร้อนๆค่อยผัดนะคะ ค่ะ ร้อนแล้วก็จัดการใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ค่ะ ผัดหมี่ชนิดนี้นะคะ เป็นสูตรของหมู่ของเพื่อนคนเวียดนามนะคะ เขาจะรับประทานกับปูกับไก่ กับอาหารหลายๆอย่างบนโต๊ะ แต่ว่า Yai L ไปจำมาแต่ผัดหมี่อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเขาทำอร่อยดีนะ ผัดหมี่ชนิดนี้ Yai L ก็ใส่เห็ดลงไปนำนะคะ แต่ว่าเห็ดเขาไม่ได้ใส่หรอก คนเวียดนามคนจีนเขาผัดเฉพาะต้นหอม เส้นหมี่ แล้วก็โซยาซอสนะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนี่ แต่ว่า Yai L เอามาดัดแปลง เพราะว่า Yai L มักเอาใส่เห็ดนะคะ เอาใส่ผักด้วยนะ เติมน้ำมันลงไปนิดนึง เพราะว่ามันแห้งมากนะคะ ค่ะ ทยอยใส่ผักที่สุกยากลงไป เช่น แครอทนะคะ ใส่ลงไปก่อน นอกนั้นค่อยใส่ทีหลัง มันถึงจะสุกพอดีกันเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ ผัดเยอะหน่อยวันนี้ มีแขกมาบ้าน ให้รับประทานนี่แหละ หนึ่งจานของชอบของเขาค่ะ เนี่ย ค่ะ ใส่โซยาซอส ซีอิ๊วขาวหั่นล่ะค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ผงปรุงรสนะ ผงปรุงรสคือรสดีนั่นล่ะค่ะ Yai L ใส่รสดีลงไปนะ ไปนำ วันนี้พูดติดขัดจังเลย ลิ้นพันกันไม่รู้เป็นไรนะคะ ค่ะ ผัดหมี่ชนิดนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ แต่ว่าเขาผัดเอาไว้รับประทานกับ อันนั่นแหละ ที่ Yai L บอกนั่นแหละ รับประทานกับไก่ กับปู กับกุ้งอะไรก็ได้นะ ที่เขาเตรียมไว้แล้วนะ เพียงแต่ทำผัดหมี่นี่เขาเอิ้นว่า อันผัดชาวมีน เส้นชาวมีนเขา ชาวมีนเขาหั้นนะ เว้าถูกบ่บุนี่ <laughs> นี่แหละ Yai L ก็ใส่ผักลงไปนะคะ Yai L นี่ชอบผักเยอะๆ มีทั้งผักฉ่อย ถั่วงอกนะคะ แล้วก็อันนั้นแหละ อิหยังเขาเอิ้น ปาปริก้า เพปเปอร์ แล้วแต่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักผักก็ใส่แค่ต้นหอมก็ได้นะคะ นี่ อันนี้มันบ่มีเนื้อ เฮ็ดผัดหมี่กินประมาณว่า บางทีก็จะทำกินกับส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องใส่ผักเยอะๆ ค่ะ นี่ ใส่ผักเยอะๆ แล้วมันก็คนยากเด้อค่ะเนาะ เบิ่งไปนะคะ Yai L นี่ ค่ะ ผัดให้เข้ากัน เราก็จะใส่น้ำมันงานะคะ ลงไป นี่น้ำมันงามาแล้ว ใส่น้ำมันงาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ผัดต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีนะ ให้หอมๆ เลย ก็สิได้เวลาแล้วค่ะ สุกแล้ว ทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยนะคะ ชิมดูอร่อยแล้วก็จะปิดแก๊สค่ะ นี่ Yai L เอามากินกับส้มตำของ Yai L เด้อค่ะเด้อ หรือว่าจะกินเล่นๆ กินซื่อๆ ก็แทนอาหารได้อยู่เด้อค่ะ กินกับสลัดนั่นนะคะ ก็อร่อยหอมน้ำมันงานะคะ สไตล์จีนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ